ຕອນນີ້ເຮົາລ້າງຖ້ວຍກ່ອນ. โอ้ ลูก
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม บางครั้งมีคำหยาบคาย หรือมีพฤติกรรมรุนแรง ห้ามลอกเลียนแบบได้ เด็กต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับความอบรมจากผู้ใหญ่ก่อนจะทำ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดี เข้าสู่ช่องจึกแฮกเลออีกเช่นเคย มื้อนี้มาแบบแปลกๆเด้ เปิดคลิปตอนกินข้าวกับบ่าวสี หิวข้าวก็มัน ลงป่าซะเบิ่ง หาก็เลิกเวียกเลิกงานทุกคน มื้อนี้ภารกิจของเฮาหั่นคือมาเกี่ยวข้าว เลยมากินข้าวเช้าอยู่บนสวนเลย แต่ว่าอันอยู่กันกินกะ
ตำถั่ว
ตำบักถั่ว ซี้นแห้ง แล้วก็หน่อไม้ต้ม แล้วก็หมากฮ้องใต้ดิน คนจิหล่อเนาะ เดี๋ยวทุกคนกินข้าวนำกัน หิวข้าวแฮงจนเส้นเลยนะครับ นี่ก็สิเข้า 9 โมงนะ มื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าวในสวนมื้อนี้ เพราะว่าข้าวสุกแฮงแล้ว โตล้มก็มี โตท่านยังบ่สุกก็มี ยังเขียวก็มี มันสุกยังบ่เสมอ เอ้า จั่งใดก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคน ถือว่ากินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อิ่มแล้วมีแฮง มีแฮงอันเฮ็ดเวียกต่อนะ แต่เมื่อกี้นี่ โอ้ เขาบ่ได้กินข้าวนี่ยอมเด้ เฮ็ดเวียกบ่ได้ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เขาว่าหั่นนะ มีบ่าวสีได้มาซอยมื้อนี้ โอ้
มือใหม่ บ่ได้เกี่ยวข้าวมา 2 ปี
อันนี้หาได้
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเอง
โอ้ เกี่ยวข้าวไวเนาะ นี่ หลานเพิ่นนี่มักบ่าวสีเด้ นี่ ผู้บ่าวเพิ่นมาเผาเด้ มาเผาได้ก็มัน เลาะเบิ่งก่อน อ๋อ ข้าวกะ โตเขียวก็ยังมีปนกันนะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ บ่แล้วก็จักหน่อยมื้อนี้ เอาให้มันแล้วมื้อนี้ <coughs> สบายดีเจ๊แง่ สบายดี โอ้ แนวใด มาแต่เช้าคือได้น้อยเดียวแท้
เบิ่งแม่บักได้
โอ้ย หลายมาใส่น้อยเดียวนะ นี่เพิ่นเป็นเจ๊เด้อทุกคนเอ้ย ตัวเจ๊เอาหยังมาให้กินมื้อนี้ยา บ่
ฆ่าเป็ดฆ่าไก่
ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ได้ยินข่าวว่าหมากหุ่งหมากฮ้อยก็ฮอดบ่เอามา ยังว่ามีเป็ดมีไก่อีก พยานแต่ปลาแดกนั่นแหละ ปลาแดกในกระตุกนะ
ไม่ได้เอามาหุงมาตำซ้ำ
อาโกย แต่ถือว่ามื้อนี้ได้คนหลายอยู่ ห้า หก เจ็ด แปด คนนี่แหละ โอ้ กระทงก็มาอีกเนาะ กระทงเนาะ โอ้ กระทงเกี่ยวข้าวไวแล้วกระทงนี่ โอ้ ปีหน้า โอ้ บ่ฮอดปีหน้าแล้ว จักหน่อยไปเกี่ยวข้าวซอยผู้บ่าวแล้วนี่ เออ โอ้ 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 อิหยังน่ะพี่นาง มักลิ้นตะปะเหลา บ่ มาเกี่ยวตอน เกี่ยวหญ้าใส่น้ำดอกอันนี้ เติมกันเนาะ ให้มันได้หลายเด้ เฮาบ่มีตอกทุกคน ก็เอาเข่านั่น ต้องมีเฟืองเนาะ ใส่เข่ามันเป็นประโยชน์เนาะ มาทบใส่กันอย่างนี้ ติดยังไง แต่อันนี้มันบ่แม่นข้าวนาเด้อทุกคน มันเป็นข้าวไฮ่เด้อ ที่ว่าเฮามาไถตั้งแต่ช่วงตะด้นนั่นแหละ ไถไว้ ช่วงนั้นนะเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ก็คือว่าโทรศัพท์มีปัญหา มันเพนะ ก็เลยเพแล้วก็ 3 เดือนกว่า มันสิดี เนาะมัดเขา
สบายเอาเข้ามัดเข้าเลย
เอาเขามัดเขาเลยทุกคน เพราะว่ามันบ่มีตอกนั่นแหละ <laughs> ขี้คร้านจักตอก
การจักสอง
ยากเลยเพราะว่าไม้มันก็อึดเนาะซิเนาะ
เริ่มมันมี
คันว่าไปเอากับผู้เขตผู้โอ้ใช้เวลาเดินทางหลายเมื่อยทุกคน เห็นบ่บ่สีดุได้ทุกคนเกี่ยวเขาไว้ได้ นี่ ผู้สาวผู้ใดบ่มักนี่เบ้อ งอเท่านั้นแหละผู้สาวนี่ เฮ็ดสวนอ้อยแล้วก็ต่อมาแล้วก็เฮ็ดสวนมันยาเฮ็ดสวนมันแล้วก็มาปลูกข้าวใส่แล้วก็ เฮ็ดบ่อนเลี้ยงงัวนำทุกคนนั่นแหละมันก็ มีข้อดีหั้นนะก็แบบว่าดินเฮามันกว้างหลายก็ มีบ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่ก็สบายนะ คันว่าสิไปเลี้ยงอันดินอันหมู่หลายก็เขาเจ้าเว้าได้ ซุมื้อนี้มีแต่เลี้ยงดินไผดินมันมีดินหลายก็เฮ็ดรั้วเอาไว้ ปล่อยงัวเขาถือว่ามันหกหกในเดียวเองเด้อแถวนี้นะ แถวภูแป้นหมดแล้วแถวพุ่นเด้อ เพราะว่าแถวภูเฮาเสียหมดแล้วแถวภู เสียแล้วก็ตัดอันนี้ยังน้อยเดียวนี่ก็เลยปะซะทุกคนเพราะว่า บ่ว่างนั่นแหละเวียกหลายโพด อันนี้ขนาดหญ้ามันตัวเองก็ยังหกอื้อๆอยู่ทุกคนเลย ก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละ ที่ขึ้นไปเฮ็ดกินในวันนี้เด้อเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้วนะ คือก็ว่าให้ฮอดอันเวลาตรงปึ๊บนี่ เฮ็ดกินก็สิบ่ทันแล้วก็มันเราต้องเฮ็ด ไว้ท่า เพื่อมันสุกก็บ่แห้งถือว่ามื้อนี้ ในอันอยู่อันกินก็ ยังบ่จัก เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะทุกคนอ่ะ ไฟทุกคนเบิ่งหั้นนะเป็นจังได๋สิ คือว่า เกิดอะไรขี้ไข่ย่อยเลย
โอ้แดด
ฮะ แดด
ฮ้อน
ฮ้อน ว้าฮ้อนกว่ามัน มื้อนี้
ฮ้อนอยู่ตอนนี้
บ่าวสีสิเฮ็ดกินให้กินได้มื้อนี้
ว้า
เฮ็ดแล้ววะ
เฮ็ดเลย
<laughs> มีอยู่บ่คำคมกับ เขานี่ลองเว้าเบิ่งดู ลองเว้าเบิ่งมีแล้วว่าคำคม
บ่มีเลย
บ่มี เบิ่งสิเว้าให้ฟัง คำคมอันข้าวสุกเกี่ยวข้าวนี่ ความฮักก็คือการเกี่ยวข้าว คันว่าฮู้ว่าเจ้าบ่ฮัก เจ้าคือบ่มัก ข้อยหรือว่ามักหมู่ข้อยหรือบ่มักผู้อื่นคนละเรื่อง <laughs> ไปทุกคนมานี่ ไปเฮ็ดกินกันเลย
ใส่ข้าว
Let's go เอาไข่เบิ่ง มีหยังอยู่ในนี้ฮะ งูบ่
บ่ฮู้แล้ว
ยันงูบ่จักอันนี้ฮะ ผมบ่ได้กินน้ำได้คันเอางูได้
ได้กินคนเดียวนะ
ฮะโอ้ย โอเค โอ้ ขี้สิซ้ำ หมานอีหลีอันนี้ฮะ จังได๋ หมานดอกอันนี้ฮะ
แนวคน
จับเป็ดบาดเดียวอันได้อันความหมานมาใส่ละ ไคมันบ่ใส่เสื้อนะ
เฮาบ่ได้ย่อสูง
<laughs> ใส่แนวมัด หาแนวมัด มัดปีกมันก็ได้ มัดตีนมันก็ได้หั้นนะ
บ่มัดก็ได้นะ
บ่มัดบ่ อ่ะ ทุกคน บัดนี้หาลงตักน้ำซะก่อน ตักน้ำใช้นะ บนห้องนี่แหละ บ่ได้ไกลเด้ มันจุเถียงเลยนะ โอ้ ลงมาถืกทาง เออ นี่เด้ น้ำอยู่พุ้นเต็มอยู่ บุป่าบุดงนี่แหละทุกคน บุไปเรื่อยๆ โอ้ กะปูทุกคน กะปูข่าย เห็นบ่ สักมื้อเฮาบ่ได้อันนั้นนะ บ่ได้ไปหากะปูข่ายทุกคน น่าจะได้ อันนี้กะปูข่ายมันกิน จะกินหยัง กินกะปูคือกันบ่ แบบกะปูตัวตายหั้นนะ กะปูทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเอาไปใส่กับตำบักหุ่ง แล้วตัวนั้นน่ะกะปูนา เอาเป็นหม้อ ตอนนี้เฮาล้างถ้วยก่อน เอา แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ไป เอา ถึงการลวกเป็ดแล้วนะทุกคน นี่ ต้มน้ำฮ้อนให้ฟดปุ๊บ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  แล้วก็มาลวก ลกขน
ลกก่อน
ลกก่อนก็ได้ หรือจะจุ่มอีกก็ได้ แล้วแต่ นี่ นี่ เจ้าเคยลกขนเป็ดบ่
บ่เคย
ถ้าบ่เคยก็ให้บ่าวสีสอน ถือว่าเป็ดยังบ่ทันใหญ่เลยทุกคนนะ เป็ด
เฮ็ดหยังนำ เฮ็ดหยัง
4 เดือน 5 เดือน ฮะ เฮ้ย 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 อย่ากินน้ำปลา งัวนี่ โอ้ เกือบไปแล้ว น้ำปลาของเฮา เอาเข้า เอาเข้า งัวมันมาซอ ปะตรงกลาง ไป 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 นี่ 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 เลือดเฮานี่ เห็นบ่ เอาเลือดนี่ ไม่กามนะครับทุกคน คนเอาเลือดเป็นนะครับ ถือว่าเฮาก็เบิ่งตามเป็ดนั่นแหละ เป็ดน้อยเป็ดใหญ่ก็อิงตามเป็ด แล้วก็ใส่น้ำเถิงหรือน้ำปลาทุกคน ມາ ໂອ້ ລົກແລ້ວເນາະມື້ນີ້.
ໂອ້ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ.
ໂອ້ ໂຕ ຖືວ່າເປັດນີ້ກໍເລີ່ມມັນແລ້ວທຸກຄົນນະ. ເປັດ 5 ເດືອນສ່ຳນີ້ແລ້ວທຸກຄົນນະ. ຖືວ່າໃຫຍ່ເຕີບໄດ໋ ເພາະວ່າອັນນີ້ເກືອຫົວອາຫານນີ້ຊິເລັ່ງຫົວອາຫານປະມານ 2 ເດືອນກວ່າ ຫຼື 3 ເດືອນນີ້ແຫຼະ. ການນັ້ນກໍກິນຫ້ຳນີ້ ອັນນັ້ນນີ້ ເບິ່ງເອົານີ້. ອໍ ໂຕ ເລີ່ມມົງໆຢູ່. ຕົວເປັດກັນຍັງມີຂົນບົວຢູ່ທຸກຄົນ ນີ້ກໍໜ້ອຍດຽວຢູ່ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ນ້ອຍຫຼາຍເຕີບນະ.
ຕາຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພທຸກຄົນເດີ ເພາະວ່າຫຼານເຮົາໄປຢຽບຖ້ວຍຫັ້ນນະ ຖ້ວຍເລືອດນະ ຂວ້ຳຈົນໝົດຍັງໜ້ອຍດຽວນະ ຈັກມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເລືອດນະນະ. ແຕ່ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍເຮົາກໍຊິເຮັດກ້ອຍເອົາເລີຍນະທຸກຄົນ ເຮັດກ້ອຍເຮັດລາບເລີຍນະ. ດຽວຊິຊອຍກ່ອນ ຊອຍຕອນບາງໆນ້ອຍໆ ມັນຈັ່ງຫຍ້ຳສະບາຍນະ. ແຕ່ຖ້າເຮົາຢາກແນະນຳນີ້ ແບບໃຜບໍ່ຮູ້ຈັກຫັ້ນນະ ແບບນ້ຳຊຸບນ້ຳຕົ້ມມັນ ໂຕຕົ້ມເໜຍມັນຫັ້ນນະ ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເກືອເດີທຸກຄົນ ສົ້ມບໍ່ໃຫ້ໃສ່ນະ ໃສ່ໄດ້ແຕ່ຫົວຂ່າ ຫຼືວ່າຜົງຊູລົດ ແປ້ງນົວນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າໃສ່ເກືອມັນເຄັມແລ້ວມັນຊິບໍ່ເປັນເຈົ້ານະ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າອັນນັ້ນເດ້ ມັນເຂົ້າລົງອັນໃສ່ຊີ້ນນີ້ເດ້ ຫຼືວ່າຜູ້ບາງຄົນກະແລ້ວແຕ່ເນາະ ຕົ້ມນ້ຳຕົວນັ້ນພ້ອມ ແລ້ວກະເຈົ້າໃສ່ກັບນ້ຳເລືອດເລີຍຫັ້ນນະ ແຕ່ເຮົາຊິບໍ່ໃສ່ເດ້ ເຮົາຊິເອົານ້ຳຕ່າງຫາກເດ້. ໃສ່ມາໃສ່ນີ້ ກູໃສ່ຜັກນະ ເທຖິ້ມໂລດ.
ເອົາກັນຄັກລະ ມາ ມານີ້ ຕຽມຕົວກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. ເຮັດແຕ່ 10 ໂມງຈົນຮອດບ່າຍໂມງຈຶ່ງໄດ້ກິນນະ. <laughs> ໃຊ້ເວລາດົນຂະໜາດນະ ໄດ້ກິນຂອງແຊບນະ. ຮ້ອຍເລີຍທຸກຄົນເດີ ຄືວ່າເລືອດນີ້ ຮ້ານເຮັດເຫ່ຍນະ
ເຂົ້າຫາແມ່ນທາງນີ້
ໃສ່ສອງຖ້ວຍໜ້ອຍໆນະ. ເອົາ ມອບໃຫ້ບ່າວສີ ຕິບໃຫຍ່ ລອງ ມາ ລອງເລືອດນີ້ກ່ອນເລີຍ ກາບນັ້ນເລືອດນີ້. ເຮີ້ຍ ເຜັດจี๊ດທຸກຄົນ ຂຶ້ນສະໝອງເລີຍ. ຄັກໆ. ຫວານໝາກຫຸ່ງນີ້ ຫວານຂະໜາດ.
ແຊບໆ
ລອງມາຕຳຫຸ່ງນີ້
ລອງຕຳຫຸ່ງອີກ.
ຖ້າຂາດຄວາມຫວານຕ້ອງກິນຕຳຫຸ່ງ ກິນຫຼາຍໆ ໃສ່ນ້ຳຕານນີ້ ທັງຂີ້ຫຼາຍເບິ່ງນີ້. ເຕັມຄາຣາເບວ ນ້ຳຕັກຕິດເລີຍຄັບ ບໍ່ຈວດ ອັນນັ້ນນະ ກິນຈວດນະ. ໂອ້ ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ຕັດມາຍັງເຫຼືອເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະໜ້ອຍນະ. ແຕ່ວ່າຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ກໍບໍ່ຂາດບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມັກເຈັບທ້ອງ. ແຕ່ວ່າຖ້ວຍເຮົານີ້ໝົດເລີຍ ເລືອດແປງ ແຊບຂະໜາດນະ ເຫັດນະ ເສຍດາຍແຕ່ຄືວ່ານັ້ນແຫຼະ ເລືອດແປງຫຼານເຮົາຢຽບຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ຢ່າມັນ ໄດ້ສ່ຳໃດກໍກິນເທົ່ານັ້ນເນາະ. ຈະເປັນຫວັດເລີຍນະ ກັດໝາກເຜັດ ໂອ້ ປະມານ 10 ໝາກພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ຖືວ່າກິນແລ້ວລະແໜ້ນທ້ອງແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າທ້ອງລົງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງລົງກ່ຽວເຂົ້າຫັ້ນນະ.
ກິນກັບນ້ຳອັດລົມທຸกคน ຈັ່ງໃດກະພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ພໍ້ກັນວິດີໂອໜ້າ. ສຳລັບ EP ນີ້ ຄລິບນີ້ກະ ໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຝາກກົດໄລ ກົດ Subscribe ໃຫ້ເດີທຸກຄົນ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ເຮົາຜ່ານກົດເກນນັ້ນແຫຼະທຸกคน. ເຮົາກໍຢາກເຮັດລົງຄລິບໄວໆ ແຕ່ວ່າມັນມີວຽກນະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍມີເວລາແຄ່ມື້ດຽວເດ້ ມື້ອື່ນນີ້ກະບໍ່ມີລະ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍພຸ້ນແຫຼະ ພົບພໍ້ກັນວິດີໂອ ໂອ້ ບໍ່ຜິດບໍ່ຖືກທຸກຄົນ ພົບພໍ້ກັນວິດີໂອໜ້າທຸກຄົນ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບ ບາຍບາຍ.